สวัสดีครับ คุณอยู่ในช่อง minearea คุณอยู่กับผม Mine นะครับ วันนี้เป็นหนึ่งในคอนเทนต์ที่มีคนขอเข้ามาเยอะประมาณหนึ่งเลย แล้วก็มีแฟนเดนตายอยู่เยอะ แต่ว่ายอดดูมันน้อยมากๆเลยครับ นั่นคือสปอยคอมิก 28 day later ถึงขนาดมีคนมาแซวแอดไมล์ว่าแอดไมล์จะรอทำตอนที่ 3 ในหนังแบบภาคที่ 4 ออกไม่ได้นะเพราะไม่รู้ว่าต้องรออีก 28 ปีหรือเปล่า วันนี้แอดไมล์ก็มาทำให้แล้วนะครับ ใครอยากให้กำลังใจแอดไมล์นะ สามารถทิ้งคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กด sub หรือว่าจะกด donate กด thanks หรือว่าซื้อของในช็อปของแอดไมล์ก็ได้นะครับ ไม่ก็ช่วยแชร์ก็ยังดี เพราะว่ายอดคนดูมันน้อย แล้วทำก็นานพอสมควรเลยครับ เอาละถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมครับ NF Streaming สถานที่แห่งความสุข รวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังครบวงจรความบันเทิงแบบไร้ขีดจำกัด เริ่มต้นเพียง 49 บาท ประหยัดไปมากกว่า 70%ครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงก็ไหลลื่นไม่มีสะดุด สนุกได้ทุกที่ จบครบในที่เดียวครับ ลองเลย NF Streaming คลินต์เพิ่งกลับมาจากภาคสนามในสงครามที่แบกแดก เขาประจำการที่นั่นเป็นเวลากว่า 6 เดือนครับ นี่ก็เพิ่งผ่านไป 2 วันเองนะ ที่เขาได้พัก แต่จู่ๆเขาก็ได้รับสายจากบรรณาธิการว่า คลินต์เรามีเรื่องด่วนว่ะ คลินต์ก็ตอบว่า ไหนบอกจะให้ผมพัก 2 สัปดาห์ไง ไปหานักข่าวคนอื่นทำงานแทนเถอะ บรรณาธิการก็ตอบว่า คลินต์คุณลองเปิดทีวีดูนะ ภาพที่เห็นน่ะคือความจลาจลครับ ผู้คนบ้าคลั่งหนีตายกันอลหม่านเลย จากการไล่ล่าของผู้ติดเชื้อ เสียงที่ปลายสายบอกว่ามันน่ะระบาดที่ลอนดอนเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้ว ที่เรารู้มันยังระบาดในอากาศไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ มันระบาดได้เร็วมากๆเลย อย่างกับไฟป่า ได้ยินมาว่าใช้เวลาเพียงแค่ 20 วินาที ก็ติดเชื้อและกลายเป็นภาพอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ คลินต์เลยตอบบรรณาธิการว่างานนี้เขาต้องการตั๋วเครื่องบิน 2 ใบสำหรับเพื่อนซี้ของเขาด้วย คลินต์ไปที่บาร์แห่งหนึ่งครับ เพื่อไปคุยกับเดอริก ทั้งคู่มีปากมีเสียงกันนิดหน่อยถึงเรื่องในอดีต แต่เดอริกก็ตัดสินใจไปกับคลินต์ครับ ที่สนามบินคลินต์จองตั๋วไปฮีทโรแต่เที่ยวบินมันถูก cancel คลินต์เลยถามพนักงานว่า เอ้า ถ้างั้นไปลอนดอนหรือว่าไปแกตวิกได้ไหม ระหว่างนี้ก็มีสายเข้าครับ แล้วถามว่าคลินต์นายขึ้นเครื่องหรือยัง คลินต์ก็ตอบว่าไม่เมืองมันถูกปิด แล้วก็มีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นครับ มีทหารมาปัดกล้องของเดอริก ประมาณว่าโอ้ยโอ้ยห้ามถ่ายเว้ยห้ามถ่ายห้ามถ่าย มันก็เลยมีการโต้เถียงมีปากมีเสียงกันนิดหน่อยครับ แบบเฮ้ย กูเป็นนักข่าวนะเว้ย มึงจะยิงกูเหรอวะ ในตอนนั้นก็มีเสียงประหลาดเกิดขึ้น ทหารเลยรีบไปดูครับ เดอริกก็ด่าไล่หลังทหารไปเลย แล้วไม่นานนัก ทั้งสองคนก็ขึ้นเครื่องบินครับ เดอริกก็ทำตัวหัวขวดอยู่ประมาณหนึ่งเลย เครื่องยังไม่ทันขึ้น ผู้โดยสารยังไม่ทันนั่งนะ เดอริกก็หันไปถามแอร์โฮสเตสว่า เฮ้ย ขอเหล้ามากินหน่อย แอร์ก็แบบ ให้ทุกคนนั่งเรียบร้อยก่อนได้ไหมระหว่างนี้ก็มีการคุยเดอริกกับคลิงนะครับว่านายยินดีจะมาทำภารกิจเต็มใจมาทำหรือเปล่าเดอริกก็งอแงนิดหน่อยเล่าเรื่องราวในอดีตความทรงจำเลวร้ายว่าเขาต้องเห็นเพื่อนถูกตัดหัวต่อหน้าต่อตาเดอริกก็ปลอบใจครับสรุปว่า กูไปทำงานกับมึงนั่นแหละ คลินกับเดอริกสังเกตว่าเที่ยวบินที่เขาขึ้นนะครับมันมีอะไรที่ประหลาดนิดหน่อยพอสังเกตไปสังเกตมานะอย่างน้อยน่าจะมีพวก FBI หรือว่าคนจากหน่วยงานต่างๆครับแล้วเที่ยวบินที่ว่าก็พาพวกเขาบินไปที่แฟรงก์เฟิร์ตณฝรั่งเศสคลินกับเดอริกได้พบกับเมเจอร์แซนเดอร์แซนเดอร์พูดว่าถ้าพวกนายอยากไปดูนะการทดลองอะไรบางอย่างที่เราจะให้เห็นเนี่ยมีข้อแม้ต้องตกลงก่อนไม่งั้นไม่ให้ไปห้ามถ่ายรูปห้ามกล้องแล้วก็ห้ามเครื่องบันทึกด้วยเดอริกกับคลินก็ตกลงครับเมื่อไปถึงห้องแลบเราจะเห็นว่ามีคนน่ะถูกมัดอยู่กับเตียงครับชายคนนี้ถูก CIA จับตัวไว้แน่นอนว่าไอการทดลองที่กำลังจะเกิดขึ้นมันอยู่นอกเหนือกฎหมายครับชายคนดังกล่าวถูกนักวิทยาศาสตร์ฉีดสารบางอย่างให้ไม่นานนักชายคนนั้นก็บ้าคลั่งแล้วก็อาละวาด จนเข็มอันนึงไปทิ่มโดนนักวิทยาศาสตร์ครับนักวิทย์ก็เลยติดเชื้อแซนเดอร์เลยไม่มีทางเลือกต้องฟาดนักวิทยาศาสตร์จนน็อกไป หลังจากเหตุการณ์ในห้องแลบคลินกับเดอริกคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นครับคลินน่ะอยากจะเล่าความจริงที่เกิดขึ้นแต่เดอริกบอกว่าการหาวิธีรักษามันก็ไม่ผิดนะคลินก็เลยถามเดอริกครับงั้นนายจะบอกว่าไอการทดลองแบบนั้นน่ะในมนุษย์มันไม่ผิดเหรอเดอริกก็แบบ กูก็เข้าใจมึงหรอกคลินก็พูดต่อครับนายกับฉันก็รู้กันว่าสิ่งเหล่านี้สุดท้ายนะมันก็จะเหมือนกับปัญหาที่ถูกซุกไว้ใต้พรมทั้งคู่เลยตกลงจะไปหาคำตอบของต้นเรื่องราวทั้งหมดนั่นก็คือเมืองลอนดอนครับเซลีนาคลินและเดอริกได้เจอกับผู้ติดเชื้อเดอริกเกือบโดนเล่นงานแต่เซลีนามาช่วยได้ทันครับ คลินก็เลยเข้ามาพยุงเดอริกแล้วก็ถามว่าเฮ้ยเพื่อนนายไม่ได้ยินเสียงร้องเหรอวะเดอริกตอบก็ไฟมันอุ่นดีนี่เพื่อนคลินก็แบบโอ้ มานี่เหอะเพื่อนเดี๋ยวเราค่อยไปหาไฟใหม่ก็แล้วกันคลินเลยหันไปถามเซลีน่าต่อว่าแล้วไอ้ตัวพวกเนี้ยมันเป็นตัวสุดท้ายของกลุ่มไหมเซลีน่าตอบก็ใช่แหละแต่พวกมันไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะเดี๋ยวก็แห่กันมาอีก ทั้ง3คนก็เลยต้องออกเดินทางครับแล้วก็เดินไปจนเจอกับบ้านหลังหนึ่งที่อาจจะพอหลบซ่อนตัวได้นะแล้วเซลีน่าก็บอกให้ทุกคนน่ะรอข้างหน้าส่วนเธอจะเข้าไปเช็คในตัวบ้านครับแล้วจู่ๆเดอริกก็พูดขึ้นมาว่าเพื่อนฉันหนาวหนาวจนจะแข็งอยู่แล้วเนี่ยคลินก็แบบ ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวเราก็ได้เข้าบ้านแล้วล่ะ สักพักหนึ่งเซลีน่าก็เดินมาเรียกครับว่าเข้าบ้านได้แล้วเคลียร์แล้ววันนี้เราจะพักกันที่นี่แหละแล้วคลินต์เลยถามว่าชัวร์เหรอเซลีน่าเซลีน่าตอบมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะแต่อีกไม่นานน่ะฟ้าก็มืดแล้วผู้ติดเชื้อเดินกันเพ่นพ่านเต็มไปหมดระหว่างที่คุยกันนะครับเดอริกก็ล้มลงไปเลยพร้อมกับบ่นพึมพำว่าหนาว หนาว เซลีน่าเธอรู้ในทันทีว่าคลินต์น่ะติดเชื้อแล้วก็มีไข้สูงจากบาดแผลของเขาถ้าเราไม่หายาปฏิชีวนะเพื่อนของนายได้ตายแน่ๆในบ้านหลังนี้เซลีน่าหาน้ำเจอนะครับอย่างน้อยก็ยังดีไงมีน้ำกินคลินต์น่ะเจอเครื่องปฐมพยาบาลครับพวกแอสไพรินแต่ว่าไอ้ของเหล่านี้มันไม่ได้ช่วยให้หายนะแต่ก็ยังดีอย่างน้อยยาพวกนี้ก็พอจะช่วยให้เดอริกหลับสบายขึ้น เซลีน่าขอคุยกับคลินต์เรื่องเกี่ยวกับเดอริกการตัดสินใจเพื่อให้เรามีชีวิตบางทีมันก็ตัดสินใจยากคลินต์เลยหัวเสียเลยครับแบบทำไม กูจะไม่ฆ่าเพื่อนตัวเองหรอกนะเซลีน่าก็เลยตอบว่าถ้าเราหายาไม่ได้เพื่อนของคุณจะตายอย่างทรมานยิ่งกว่าโดนกระสุนเจาะกะโหลกซะอีกคลินต์ก็ตอบงั้นเราก็แค่หายาก็จบปะเซลีน่าเลยแบบ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนนี้แน่ๆคลินต์ยังพูดทิ้งท้ายอีกว่าผมจะไม่มีวันปล่อยเพื่อนไว้แบบนี้เซลีน่าตอบดีใจนะที่ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นคนเดียวคลินต์ถามคนเดียวอะไรเซลีน่าก็เลยตอบว่าก็คนเดียวที่รักษาสัญญาเอาไว้ไม่ได้พอรุ่งเช้าทั้ง3คนก็ออกเดินทางจนไปเจอกับรถคันหนึ่งครับเซลีน่าบอกว่าฉันน่ะสามารถหากุญแจได้หาน้ำมันได้แต่เธอต่อสายตรงไม่เป็นต้องให้เดอริกทำซึ่งอีตาเดอริกเนี่ยอาการหนักครับเขาทำไม่ไหวหรอกคลินต์เลยให้เดอริกอธิบายแล้วคลินต์เป็นคนทำครับระหว่างนั้นเซลีน่ากำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันอยู่แล้วเธอก็พูดขึ้นมาว่าขอบคุณนะแฟรงค์ แฟรงค์คือตัวละครใน 28 Day ครับชายคนนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เซลีน่ารอดชีวิตและสอนวิธีการถ่ายน้ำมันให้กับเธอส่วนคลินต์ที่พยายามต่อสายตรงเขาทำไม่สำเร็จครับคืนนี้ก็เลยต้องนอนที่รถกระบะในยามที่เซลีน่าหลับเธอฝันถึงแฟนก็เรื่องทั่วๆไปนี่แหละครับแต่เธอก็ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นจากคลินต์เพราะตอนนี้มีฝูงซอมบี้เดินผ่านรถที่พวกเขานอนครับถ้าพวกมันรู้นะทั้ง3คนได้ตายอย่างแน่นอนอยู่ๆคลินต์ก็ส่งเสียงละเมอพวกซอมบี้มันได้ยินไงมันก็เลยพุ่งเข้าโจมตีที่บริเวณคนขับรถพวกผู้ติดเชื้อทำลายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่พักหนึ่งแล้วก็เดินจากไปครับทั้ง3คนน่ะโชคดีมากๆนะครับที่ผู้ติดเชื้อมันอาจจะยังพอมีความทรงจำแบบมนุษย์มันอาจจะรู้ว่าคนน่ะต้องมาขับรถนะตรงนี้พอไม่เจอมันก็เลยไปครับเช้าวันนี้คลินต์ต่อสายตรงได้ติดทั้ง3คนเลยได้ออกเดินทางกันต่อ ขับรถไปพักหนึ่ง พวกเขาก็ได้เจอกับผู้ชาย3คน และหนึ่งในนั้นมีปืนอยู่ในมือครับ ชายมีปืนบอกว่าให้ทั้ง3คนพูดเพื่อเช็คว่าเป็นผู้ติดเชื้อไหม แต่เซลีน่าไม่พูดอะไรทั้งสิ้น ชายคนนั้นเลยแบบรีบพูดมาซะ ก่อนที่กูจะหมดความอดทน แล้วคุณคิดว่าเซลีน่ามันจะยอมเหรอครับ เธอเอาหัวโขกจนคนถือปืนน่ะร่วงไป เซลีน่ายังพูดอีกว่า ถ้ามึงเอาปืนมาจ่อหน้ากูอีกนะ มึงโดนกูตอนแน่ ชายแปลกหน้าก็เลยแก้ตัวว่า ผมแค่อยากเช็คว่าคุณเป็นผู้ติดเชื้อหรือเปล่า เซลีน่าตอบ ผู้ติดเชื้อที่ไหนมันจะขับรถได้วะ คลินเห็นแบบนั้นก็เลยเข้ามาห้ามครับ แบบเออ น่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยแหละ เราขอโทษด้วยนะ พอดีเพื่อนของเราป่วย เราต้องการความช่วยเหลือ ชายแปลกหน้ามันก็เลยสงสัยไง ป่วยเหรอ คลินเลยรีบตอบแบบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ติดเชื้อ คือเขาเป็นแผลครับ เขาต้องการยา คุณพอจะช่วยอะไรได้ไหม ชายแปลกหน้าตอบว่า เราไม่ได้มียาอะไรมากมายขนาดนั้น นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราอะต้องออกมาหาของนี่ไง แล้วอีกอย่างนะ ผมไม่ใช่คนตัดสินใจเรื่องนี้ คุณต้องไปคุยกับเคส และผมก็คิดว่าเคสอะคงไม่ชอบใจเท่าไหร่หรอกนะ แค่นี้เราก็มีปากท้องต้องเลี้ยงมากพอแล้ว อาหารก็ไม่พอกิน คลินตอบ เราไม่ได้หวังให้ใครอะ happy กับเราหรอกนะ ผมแค่อยากให้เพื่อนรอดชีวิต ชายแปลกหน้าเลยพูดกับเซลีน่าว่า ผมขอปืนคืนหน่อยได้ไหม เซลีน่าบอก ไม่ เดินไปข้างหน้าเลย แล้วก็พาเราอะไปหาเพื่อนของนายซะ เมื่อมาถึงนะครับ ชายแปลกหน้าบอกให้คลินกับเซลีน่ารอที่หน้าบ้าน เขาอะจะเข้าไปคุยกับหญิงร่างอ้วน ที่น่าจะเป็นเคสนี่แหละครับ ระหว่างนี้เซลีน่ากับคลินก็คุยกัน คลินถาม คุณคิดยังไงอะเซลีน่า เซลีน่าตอบ ใครที่เอาปืนจ่อหน้ากูอะแล้วเช็คว่าเป็นผู้ติดเชื้อ แม่งปัญญาอ่อน ผ่านไปแป๊บหนึ่งครับ เคสก็เดินออกมาคุย แล้วบอกว่าเราไม่มีอะไรที่คุณต้องการหรอกนะ ไปที่อื่นเถอะ คลินเลยพยายามขอร้องครับ ว่าถ้ามีอะไรอ่ะก็ช่วยพวกเราหน่อยนะ ชายแปลกหน้าก็พูดขึ้นมาว่า เราน่าจะพอมีสำรองอยู่นะ เคสนี่หันมามองแรงเลยครับ แล้วเคสก็พูดต่ออีกว่า ช่วยคืนปืนหน่อยได้ไหมเซลีน่าตอบ ถ้าคุณต้องการปืน คุณก็ช่วยพวกเราหน่อยสิ โชว์ยาให้เราดูหน่อย เคสตอบ ก็ได้ ถ้าคุณต้องการมันขนาดนั้น ก็พอมีทางอยู่นะ คลินน่ะดึงเซลีน่ามาคุยครับ แล้วพูดกับเคสว่า โอเคโอเค เดี๋ยวเราอ่ะจะคืนปืนให้คุณนะ เราแค่อยากจะช่วยเพื่อนของเราอ่ะ เซลีน่าเลยคุยกับคลินครับแบบนายบ้าไปแล้วเหรอ พวกนั้นมียาหรือเปล่าเรายังไม่รู้เลย คลินก็แบบให้ปืนพวกนั้นคืนไปเถอะ เซลีน่าก็เลยยอมคืนให้ครับ แล้วเคสก็พูดขึ้นมาว่า เพื่อนนายอ่ะไม่ใช่เพื่อนเรา เราไม่จำเป็นต้องสูญเสียทรัพยากรไปกับใครก็ตามที่เราไม่รู้จัก คลินน่ะเดินเข้ามาคุยกับเคสว่า เราเข้าใจเรื่องทรัพยากรของคุณนะ เราไม่ได้จะอยู่ที่นี่หรอก เราจะไม่ยุ่งอะไรเกี่ยวกับอาหารของคุณเลย เราแค่อยากได้ยา อย่างน้อยอ่ะคุณช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่าเราสามารถหายาได้ที่ไหนผมชื่อคลินนะครับส่วนอีกคนน่ะชื่อเซลีนา เคทก็เลยตอบว่างั้นคุณเดินไปเฮาเคิร์กน่าจะสัก3ชั่วโมงได้คุณน่าจะได้เห็นกับอาคารที่มีอิฐสีแดงชายแปลกหน้าก็เหมือนกับจะพูดอะไรพึมพำสักอย่างครับแล้วเคทก็เลยหันมาพูดอีกว่าที่นั่นน่ะคือสถานที่พวกเขาอ่ะจะหาอะไรก็ตามที่น่าจะช่วยเพื่อนของเขาได้ตอนนี้นายเข้าไปข้างในได้แล้วคลินเลยพูดขอบคุณเคทครับแล้วเคทก็ยังบอกอีกว่าคุณน่ะฝากเพื่อนไว้ที่นี่เถอะนะเอาไปด้วยก็คงไม่สะดวกหรอกเซลีน่าเลยดึงคลินมาคุยครับเธอบอกว่าเธอไม่ไว้ใจเอาจริงเหรอวะที่คุณจะฝากเดอริกไว้กับพวกเนี้ยคลินก็เลยตอบผมไม่ได้ไว้ใจอะไรทั้งนั้นแต่ที่หน้าต่างอ่ะมีคนซุ่มยิงเราอยู่พวกเขามี sniper แล้วคลินยังบอกว่านี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวที่เราจะช่วยเดอริกเซลีน่าก็ยังแบบคิดว่ามันแปลกว่ะมันมีบางอย่างอ่ะที่ไม่ถูกต้องคินก็แบบ ผมรู้แต่นี่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่เรามีคลินก็เลยตกลงฝากเดอริกไว้ครับแล้วเคสยังบอกอีกว่าที่นั่นน่ะไม่มีใครได้กลับมาหรอกนะ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่คุณน่ะเจอคนของเราที่นั่นเพราะพวกเขาอ่ะไม่ไปเฮาเคิร์กด้วยความสงสัยนะครับคลินก็เลยถามว่าแล้วคุณน่ะส่งคนไปเท่าไหร่ เคสตอบก็ทั้งหมดอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างสนุกหรือเปล่าถ้าสนุกมาเม้นบอกแอดไมล์ด้วยนะแล้วถ้าอยากให้มีตอนต่อไปก็ช่วยกันดันให้คลิปนี้มีคนเห็นเยอะด้วยการกดกระดิ่งหรือว่ากดแชร์ก็ได้นะครับหรือว่าสามารถ support แอดไมล์ได้ทางช่องทางอื่นๆแล้วแต่สะดวกเลยสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับนึกถึงแอปสตรีมมิ่งนึกถึงเรา NF Streaming หมาล่าแซ่บๆจากมิสดีมกินเองอร่อยเองขายเองนักเลงพอในซองมีของให้เยอะแยะเลยอย่างพริกหมาล่าผักฟองเต้าหู้วุ้นเส้นเส้นมันเห็ดหูหนูน้ำจิ้มวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายแค่ใส่ทุกอย่างมันเข้าไปอยากเพิ่มหมูเพิ่มผักก็ใส่เข้าไปครับ